อ่าวันนี้พามาดูสภาพบ้านนะครับ นี้จะเป็นก่อนแบบ ก่อนทาสีนะก็เดี๋ยวเราจะเก็บสีก่อนนะครับแล้วก็ค่อยทา เฮ้ยเก็บสีทาสีเสร็จแล้วเราค่อยเดินระบบไฟใหม่นะครับวันนี้ก็ได้รื้อระบบไฟไปแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวดวงสุดท้ายเมื่อกี้ไม่ได้มอง นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นสภาพก่อนทาสีนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเดินไฟใหม่ด้วยนะ เราก็สั่งสั่งสีมารอแล้ว น่าจะพออยู่มั้ง นี่จะเป็นสีภายในหมดเลยครับสิบถังนี้แล้วก็ อีกสองถังนี้จะเป็นสีภายนอกนะครับ นี่สายไฟเรืองมา ไปเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนดีกว่า นี่มาให้ดูก่อนแบบ ดูสภาพก่อน ก่อนเก็บสีใหม่นะครับ ก็จะเป็นบริเวณ ชั้นสองนะครับ ชั้นสองจะมีแค่หนึ่งห้องนอนครับ ทีนี้ก็ทำการรื้อแล้ว ตอนแรกจะเป็นตู้ไฟตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะทำการเดินใหม่หมดเลยทั้งบ้านนะเพราะว่าต้องขอมิเตอร์ไฟใหม่ด้วย เพราะว่าหลังเก่าเนี่ยมันเป็น มิเตอร์ห้าแอมป์นะครับห้าทับสิบห้านะ ก็ค่อนข้างที่จะแบบ เขาเรียกไงอะ ค่อนข้างจะเก่าระดับหนึ่งแล้วแหละไม่ระดับหนึ่งระดับหนึ่งแล้วแหละ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นสิบห้าทับสี่สิบห้าแอมป์นะครับ อันนี้จะเป็นห้องบริเวณหน้าบ้านนะ นี่ครับ ชุบนี่ก็วันนี้รื้อสายไฟออกไปแล้วครับก็เตรียมทาสีนะครับแล้วก็เก็บเรื่องเก็บรู ถอนน็อต ชุดเก่าที่เขาทำเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย ไปชั้นดาดฟ้ากันครับ ชั้นดาดฟ้าครับดาดฟ้าก็จะมีอยู่หนึ่งห้องนะครับ อย่างนี้ก็จะเป็นตู้ไฟเก่านะครับ นี่ดาดฟ้าครับห้อง จะมีห้องเล็กของห้องหนึ่งนะครับ ก็ลมโกกดีครับค่อนข้างเย็นดี มันก็ไม่ได้ร้อน ลมมันโกก อันนี้จะเป็นวิวแบบดาดฟ้านะ วิวก็จะประมาณนี้นะครับ เดินขึ้น สามรอบแล้ววันนี้เหนื่อย หน้าต่างก็ค่อนข้างจะทันสมัยนิดนึงนะครับ ต่อไปก็ดาดฟ้านะครับดาดฟ้าผมจะทาเป็น ธีมแบบฝั่งนู้นนะ ธีมส้มแล้วก็พื้นสีเทานะครับ นี่จะเป็นวิวดาดฟ้านะ นี่ก็เดี๋ยว เก็บสีเหมือนกันนะครับผม ไปครับผม ขอจบ รีวิวแค่นี้นะครับผม